มีความสุขหลายๆเด้อ ให้ได้บุญหลายๆเมื่อใดก็ได้ผู้ใดทำบุญมากก็ได้ มอนคุณป่าคุณตาคุณยายคุณไอ้คนปู่คอยมาสู่อยู่ผมให้หงเอืองเสียงบ่หาวคือวาวที่ลมเสียงบ่คมสำกัดมังห่างขอเป็นเงาเคียงข้างคือหวีมันผูกกะแวนขอเป็นแหวนใส่มือใส่ก้อยเป็นซอยแม่นใส่คอรูบลอนอนบนทดคิดซอยแค่สมจี แน่เด้อทานเออ เอาพ่อกับศิลปินท่านต่อไปบัดนี้ บลังพวงพัน
ขอบคุณค่ะอาจารย์สมจิต บ่อทองนะคะส่วนส่วนในเพิ่นเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาซอยทุกปีทุกปีอ่าเป็นลูกเพิ่นลูกเพี้ยนเป็นลูกเป็นหลานหลวงปู่ของเฮาค่ะก็ขอให้เพิ่นเจริญ ทุกทุกด้านก็แล้วกันนะคะเป็นศิลปินที่อยู่ในดวงใจพี่น้องตลอดตลอดตลอดไปนะคะขอบพระคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยยังรูปหล่อคือเก่า สิไปหน้าเชือกบอกค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิไปตอนหน้าเชือก ไปบ่ <laughs> อ้าวขอบคุณทีมงานพี่น้องทีมงานสายแข็งเฮาเด้อขอบพระคุณค่ะขอบคุณโรงทานนะคะพี่น้องจากกูกาสิงนะคะพี่น้องอย่าสะเต้นซื้อๆเมื่อยไปเอาขอบปุ่นเอาตำบักหุ่งมากิน ค่ะเพิ่นประกาศว่าให้มาเอาในเด้อจะเป็นหลายว่าสั่น ฮะ ลงท่านเบียร์บ่มีติติเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเฮาจังคอยตั้ง เฮาจังคอยตั้งมือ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 งานแล้วจังคอยตั้งก็ได้ เอา แล้วก็ปุ้นบ่ แม่นบ่มันยองมาพร้อมติบัน ป้าด นี่ล่ะห้องอยู่เมื่อคืนนี่แม่ว่าว่าสิบอกหมอลำวิโรจน์ไปเบิ่งอยู่ <laughs> เอา ฟังลองจากคุณพี่นวลนางจักก้อนจะคอยมวนต่อเนาะค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะก็จบไปจาก ศิลปิน เมืองไทยของเฮา คุณสมจิตบ่อทองนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง รับมาอีแม่ฟังน้ำแน่ผู้นุ่งสุดขาวๆมานั่งอยู่นั่นน่ะ เอาผู้สงสัยว่าหมอลำนางเป็นกระเทยบ่แม่นเด้อเป็นแม่ยิ่งค่ะเป็นแม่ยิ่งค่ะบัดนี้เป็นการรับอวยพรนะคะฝากไปหาคุณแม่ผู้มาสั่งบุญสั่งทานนะคะ กับผู้ใด เศษบุญน้ำหมอลำนางกระเชิญเด้อ เงินทุบาทสุสตางค์หมอลำนางไม่ได้เขาพกเขาหอพร้อมที่จะสวายหลวงปู่เฮาสั่งบุญสั่งทานไปน้ำกันนะคะ โอ้ น้อง แล้ว อันนี้เปิ้นยังว่าแสงเอ๋ยแสงอย่าสูญเศร้า แสงเอ๋ยแสงอย่าสูญเศร้าจะลอยสาวพรรษาซุ่มเจ้าอย่ามองมน เนื้อแม่เด้อ เด้อปอเด้อ แต่สังขารของคนเกิดมาแล้วต้องเฒ่าเก็บแล้วกะเราตายเจ้าได้ฝังซับไว้ในศาสนานังเป็นพลังแรงเกได้เลื่อมใสศรัทธายิ่งเจ้าหลิงเห็นูบ่ลมคู่เพิ่นสอนกล่าว ว่าสังขารของเฮา บ่มีแนวสีเทียงมันหันปีนแม่นเปลี่ยนทรงคือมอแดงใต้กอบดงเกิดแล้วแก่เก็บตายกำนำไปแสวงผลในแต่วนเวียนเกี่ยวมีแต่เที่ยวทางเวิงในสาครแม่น้ำใหญ่ ลอยข้ามไปบ่ได้ติดน้ำแม่กระแส องค์สัพพัญญูเพิ่นบอกทั้งซอยแก่คุณพ่อแม่ได้เดินตามเฮ็ดไปนำคำสอนเจ้าปอนท่านมาไว้ บริจาคปัจจัย ถ้านะไม่เป็นทุนค่าแปลงน้ำมาพ้นผ่านข้ามโอคะสงสารในภายการข้างนาอย่าค้าข้างแม่นาที แม่นเจ้าอยู่โลกนี้เศร้าคำไม่สุขสันเด้อแม่เด้อทุกคืนวันเกษมสีอยู่ดีสบายเนื้อดวงมโนอย่ามองเศร้าให้สดใสสอยซื่น สาธุเด้อบ่ว่าหลับหรือตื่นให้มีสุขตลอดเรื่อยสำราญลื่นอยู่บ่ซ้ำ ขอเชิญ ขอเชิญองค์พระเจ้ามาปกเสียนเก้ากระหม่อมคุณพระธรรมยุโรมระวังไว้ดอกหมูไผ่คุณพระสังโฆได้ปกเกตเจสาผลกินทานภาวนา แวดองค์เป็นจัดกัง แม่นสินอนหรือลมยืนเดินอย่าลำบากอย่ามีความทุกข์ยากหายมันกล้าให้ปลายนี้ด้วยผลท่านครั้งนี้จงมีเดชศักดาเด้อแม่เด้อ มีฤทธาแข็งแรงปราบพลมานายสัพพภัยทั้งค่ายทั้งหลายอย่ามาลวงเด้อแม่เด้อ ทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วเก่าไหลเก่าอังสถานเพชรหน้าปีให้สมหวังทุกด้านการทำให้ได้ผลหลายการซื้อขายง่ายมือให้คล่องคือเสมอดำร่ำรวยตามมโนมุ่งสมหวังคู่สุยางเด้อแม่เด้อ เด้อแม่เด้อ รัตนัตตยังสามพระไตรหน่วยแก้ว บันดาลให้แม่ดังใจไปทางเหนือและใต้ไพ่ห่างไกลหนี ของบดีทั้งหลายอันว่าภัยทั้งปองให้ห่างหายโตทานซุ่มลูกหลานเหลนหล